เบิ่งข้าวเม่ามื้อนี้ ดื้อคัก ข้าวเม่า ไปเฮ็ดหยังมา ฮะ มึงเพิ่นเฮ็ด หาหยังอะ มึง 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 มีดเด้อ เพิ่นมานาเพิ่นม่วน เพิ่นแล่นเล่น คูมันกับอันป่ายาง เฮ็ดหยังอะ ซอยหาหื้อจั่งใด ฮะ ข้าวเม่า หัวบ่ทันมี อย่าฟ้าวขุด กำลังปลูก <laughs> ต้องด่าหมา โอ้ย ไปนั่งหักจ้อย โอ้ย เนาะ เนาะ กำลังเกิดแหม ข้าวเม่าแน่ ออกไปก่อน ออกไป เม่านี่ มา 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 พี่มา มา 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 เฮ้ย มันเป็นหักมัน
มันกำลังปลูก เป็นบ้า มันสิไปกวดเอาขึ้นมา
หักมัน มึง
โอ้ย ว่าราคามันดีจะฟ้าว
โอ้ย มึง คุณหมา เหยียบนี่ กำลังปงนี่ โอ้ยเนาะ เบิดคันสิเว้า หัวก็บ่ทันเป็น อย่าฟ้าวขุดแหม ยอดก็หัก เฮ็ดจั่งใดดี ทำความผิดแล้วเฮ็ดจั่งใด เหยียบต่อ เบิ่งอากาศยามเช้า เทิงหมอก เทิงอัน แสงพระอาทิตย์ขึ้นงามงาม เอฟซี เบิ่ง อันนี้ไฮ่มันปลูก ข้างหน้านั่นกำลังงาม กำลังเขียว อันนี้กำลังขึ้น ธรรมชาติบ้านนอก มีป่ามัน มีป่าอ้อยกำลังปลูก แล้วก็มีป่ายาง เอฟซี เบิ่ง กรีดยาง หกนิดนึง แต่ก็บ่หลาย ข้าวเม่า เบิ่งเพิ่นขุดอีหยัง ไปเบิ่งก่อน ดื้อ แต่ละมื้อนี่ จักสิเฮ็ดจั่งใด นี่ล่ะ ผลงาน ผลงานของข้าวเม่า โอ้ยเนาะ เฮ็ดหยังนี่ ถามแหน่ เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดอีหยังกับมัน หื้อเหมา นี่แหม มี <laughs> อย่ามางับ งับเฮ็ดหยัง ป่วน มื้อวานอาบน้ำให้ มึงขนเพิ่นพองขึ้น ขนงาม แต่มันดื้อมันฮ้ายนี่ล่ะ เอฟซี เฮ็ดจั่งใด มา มือนี่ มือนี่เลย มือนี่ ห้ามกัด อาบน้ำให้เมื่อวานนี้นะ 4 เดือนละ ใหญ่ละ เมาเมา ไป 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 มา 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 อ้าว มา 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 มาพี้ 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 โอ้โห ฮึบ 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 โอ้ย มึง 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 เพิ่น มึง มึง มึงกัด ทั้งกัด ทั้งเฟีย สิไปไสล่ะ ฮะ ฮู้บ่ ฮะ ไป นำหน้า มา พี้มา พี้มา นำหน้ามา มา มา เร็วๆ มา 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 ม่วนบ่ มาหน้าม่วนบ่ มา มา มาพี้ มา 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 โอ้ย โดดบ่ข้าม งึดหลาย หมาก็ได้ สำคัญอีหลี มาเด้อ ไป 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 เมา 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 มา เมา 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 ไป ไปโลดไป ไปโลด เร็ว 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 มานี่มา เร็ว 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 มา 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 พี้ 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 ไปป่ายางพี้ ไปป่ายางเข้ามา ไปแล้ว ไปแล้ว